และวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กันยายนแห่งปี 2567 ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนอัปเดตมาแล้วนะจ๊ะ และการอัปเดตมาของเขาบอกเลยว่าแจกกันแบบจุกๆ เพราะว่าเปิดแค่ 50 ตั๋วดำได้ตัวละครทั้งร่างที่ 1 ระดับ SR และตัวละครร่างที่ 2 ระดับ SSR ไปเลย รวมไปถึงเรายังสามารถเล่นตัวละครของเขาแบบฟรีๆได้ด้วยนะจ๊ะในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นความสามารถของเขาทั้งหมดว่าสรุปแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะ แต่ถ้าเกิดในโหมดทดสอบมันไม่มีพวกตัวละครที่มีคอโลอมตะก็คงจะอดทดสอบไปเลย เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการ Review เจ้าตัวยุงระดับ UR ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ แมนช็อปบริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกมชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็สำหรับณวันนี้นะเวลานี้ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนก็ได้อัปเดตมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งการอัปเดตตัวละครของเขาเข้ามาก็จะมีของรางวัลในการการันตีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวละครร่างที่ 1 ตัวละครร่างที่ 2 รวมไปถึงการการันตี 300 ใบนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำตัวละครของเขาให้เป็น passive ติดตัวขั้นที่ 2 บอกเลยว่าตัวนี้ถ้าใครชอบจัดไปได้เลยครับผม 300 ตัวดำได้แน่นอน 2 ตัว และเขายังมีการแถมตัวละครร่างที่ 1 ร่างที่ 2 มาด้วยเพราะฉะนั้นในการทำ passive ที่ 2 ตรงเนี้ยมันทำง่ายกว่าเดิมมากๆนะเพราะถ้าเป็นตัวละครเก่าๆบางทีการการันตีมันจะไม่มีแจกทั้งหมด 2 ร่างปกติแล้วมันจะแจกแค่ร่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ของเขามาแค่ร่างเดียวเนี่ยไอ้ passive ตรงเนี้ยมันก็จะไม่สามารถปลดล็อกเป็นขั้นที่ 2 ได้ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับไม่รู้ว่าปรับเปลี่ยนมาเฉพาะพวกตัวละครที่เป็นระดับ SR หรือเปล่า ส่วนตัวละครตัวไหนที่มันมีร่างที่ 2 เป็นระดับ SSR บวกในส่วนนั้นต้องไปสุ่มกันเหมือนเดิมเอาเป็นว่าเรื่องสุ่มตัวละครของเขาปล่อยไปเป็นหน้าที่ของคนมีตั๋วดำก็แล้วกันครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้เปิดจริงๆนะในสัปดาห์นี้หรือว่าเดือนนี้สาเหตุก็คือมีตั๋วจำกัดนั่นแหละเพราะว่าณตอนนี้ผมมีอยู่ 70 ใบสามารถซื้อเพิ่มได้อีก 36 ใบ มันก็ไม่เพียงพอ 180 แต่ถ้าเกิดผมอยากจะไปวัดใจเปิดก็ทำได้นะ แต่ผมกลัวว่าเดือนหน้าจะเป็นกาโร่ UR นะสิแล้วไอ้ตัวเนี้ยน่าจะมาเป็นคอฮีโร่ซะด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมขอทำใจจำใจไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาจริง ๆ หรือเป็นตัวละครตัวอื่น แต่ดันเป็นคอของฮีโร่หลักเนี่ยโอ้โหถ้าผมไม่มีตั๋วเปิดนี่ก็น่าจะซวยอยู่พอสมควรหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ CPU ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ UG Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึง 10 บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น PC Android iOS UG Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ UG Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันไปเลยดีกว่านะครับผมในส่วนนี้ผมจะเอาแบบครบๆเลยนะเปิดสนามมาเจ้าตัวยุง UR ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากการโจมตีปกติจัดไปครับผมแบบนี้ครับนี่เลยโอ้โหมี speed เล็กน้อยนะส่วนเอฟเฟกต์ในการโจมตีถือว่าสวยงามเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าจังหวะที่เขาพุ่งไปโจมตีมันจะมีเอฟเฟกต์ในการพุ่งโจมตีด้วยซึ่งจะคล้ายๆกับ ultimate ของเขาเลยเพียงแต่ว่าความเสียหายในส่วนนี้เนี่ยมันจะเบากว่าเดิมเยอะเพราะว่ามันจะอยู่ที่ 120% เท่านั้นต่อมาจะเป็นในเรื่องของ ultimate ซึ่งในส่วนนี้มีคนอยากจะเข้าใจมากๆครับผมว่าการใช้งานของมันการทำงานของมันเป็นแบบไหนนะเพราะว่า ultimate ของเขาเนี่ยมันอธิบายว่ามันสามารถลบโล่อมตะได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมขอดูแอนิเมชันในการโจมตีกันก่อนเล็กน้อยครับจัดไปครับผมยุง UR ดูโอ้โหสวยงามจัดๆแล้วพุ่งไปโจมตีแบบนี้กับปาดลงมาอีกหนึ่งทีพร้อมกับระเบิดครับผมโหหายไปแล้วหนึ่งตัวแบบเน้นๆนะซึ่งการโจมตีของเขาไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมเพียงแค่เข้าไปปาดแล้วก็ปาดลงแค่นั้นเป็นอันจบและผมลืมไปได้ยังไงครับนั่นก็คือโมเดลเมื่อเข้าเกมครับคุณผู้ชมดูเลยครับโมเดลของเขาสวยงามสง่าแบบนี้นะอันนี้จะเป็นโมเดลแบบร่างปกติที่ยังไม่ติดผลกระหน่ำแต่เมื่อเราทำการติดผลกระหน่ำไปเมื่อไหร่บอกเลยว่าหน้าตาของนางนี่คือสวยสดงดงามมากๆแต่ดันโดน stun ไปก่อนเพราะฉะนั้นหน้าตาที่เราจะได้เห็นณตอนนี้นะครับผมจะเป็นหน้าตาหลับแต่ณตอนนี้เขาตื่นมาแล้วเพราะฉะนั้นเรารับชมหน้าตาของเขาแบบเต็มๆได้เลยครับแต่ฝั่งตรงข้ามนี่โจมตีกันเยอะเหลือเกินแล้วก็แฟด UR ของเราก็ไปโจมตีซ้ำอีกหนึ่งดอกสรุปผมขอดูหน้าตาแบบชัดๆก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้โหและนี่ครับผมเป็นหน้าตาแบบติดผลกระหน่ำครับผมตาแดงอร่ามจริงๆพร้อมกับมือทั้งสองข้างพร้อมตะกบอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จบปิดเกมไปเลยครับผมเพราะว่า damage ของนางแรงมากๆนะในเรื่องของความสามารถเนี่ยอยู่ที่ 3,000% นะครับสำหรับ ultimate ของเขาแบบ pure ๆซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ultimate ของเขามันเฉลี่ยต่อตัวนะเพราะฉะนั้นตกตัวละ 1,500% และการโจมตี ultimate ของเขามันโจมตีเป็นแนวเส้นตรงซึ่งจะโดนตัวละครทั้งหมด2ตัวและก่อนที่เราจะทำการโจมตีเนี่ย damage ของเขามันก็จะเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับผม 50% แถมยังมีการเปิดการใช้งานการพัฒนาการแบบพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นพวกตัวละครที่มีโล่อมตะหรือมีสถานะอมตะไม่ย่อท้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะโดนลบออกไปทันทีเลยนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ผมไปหาแบบดูทดลองแบบชัดๆนะว่าตัวไหนจะโดนลบกันบ้างเอาเป็นว่านะตอนนี้เคลียร์จบกับ ultimate ของเขาและก็โมเดลของเขาไปก่อนท่าหลับของนางก็สวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมส่วน passive skill ติดตัวของนางเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากมันจะเป็นการลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะครับลงไปเลย 10% นะแถมยังมีการลบล้างสถานะ stun ปกติ stun แบบพิเศษและก็สถานะใบ้ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปด้วยจำนวน 1 ตัวนะครับใน turn นั้นๆแล้วเป็นว่าเดี๋ยวจังหวะนี้เรามาทดลองดูกันนะว่าเจ้าตัวยุง UR จะมีการโจมตีลบโล่อมตะหรือว่าลบไม่ย่อท้อแบบพิเศษหรืออมตะภายในตัวได้หรือเปล่านะครับผมเมลสกาด UR ของเราเนี่ยน่าจะรับ damage ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนครับผมในส่วนนี้จะเป็นเช่นไรครับแต่ขอโจมตีกันไปก่อนเพราะว่ามันเป็น turn ของเราถ้าหากยุง UR มันปาดมาแล้วเมลสกาด UR ของผมมันตายได้เลยเนี่ยแสดงว่าตัวละครของเขามันแก้ทางได้แบบจริงๆนะครับผมแล้วมันก็ลบโล่แบบจริงๆนะจังหวะนี้ปาดมาปุ๊บโบ๊ะเข้าไปโอ้โหไม่ตายครับผมสรุปไม่น่าใช่นะอ้าวเมลสกาด UR ของผมยังยืนอยู่ได้ครับผมสถานะไม่ย่อท้อหรืออมตะของเจ้าตัวเมลสกาด UR ก็ยังคงอยู่หรือเป็นเพราะว่าตัวละครเมลสกาด UR มันมีอมตะเยอะอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะลบได้แค่1ครั้งต่อ1การโจมตีหรือเปล่าอ่ะก็ต้องมาดูกันอีกว่าจะเป็นเช่นไรนะครับเพราะว่าการทดสอบเป็นจริงๆจังเนี่ยมันยังหาไม่ได้เลยนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็นตัวละครที่เป็นโล่อมตะดีกว่าคาดว่าตัวของผมน่าจะยังมีอยู่ละมั้งนะถ้าเกิดจำไม่ผิดไม่รู้ว่ามีเกริวกันชุบ SSR บวกหรือเปล่าแต่เอาจังหวะนี้อาจโจมตีเบิ้ลกันไปก่อนแล้วก็น้องคิง UR โจมตีไปอีก1ทีครับผมส่วนรอบที่2รอบนี้จะเป็นเยี่ยงไรครับผมขอดูหน่อยนะปาดมาโบ๊ะปั๊บตุ๊บยังไงตายไหมไม่ตายครับโอ้ สรุปมันมีลบโล่ไม่ย่อท้อจริงหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมันไม่ได้ลบอะไรเลยนะคุณผู้ชมเจ้าตัวเมลสกาด UR ของผมก็ยังคงยืนอมตะได้แบบชิวๆนะแต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆฝั่งตรงข้ามเจ้าตัวยุงระดับ UR หรือว่าฝูงยุงของเขาเนี่ยมันจะได้รับเลือดที่เป็น gem เหลืองด้วยนะครับดูดีเนี่ยเห็นไหมอารมณ์คือเหมือนมันได้รับเลือดทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเลือดจากเม็ด gem สีเหลืองหลอดเลือดสีม่วงหรือหลอดเลือดสีขาวเจ้าตัวยุง UR ตัวนี้ก็ได้รับนะต้องเรียกว่าฝูงยุง UR ดีกว่าในส่วนนี้มันก็ต้องอยู่แชร์ damage ไปเรื่อยๆดิเฮ้ยแบบนี้คือดีนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะเจ้าตัวฝูงยุง UR เนี่ยสามารถรับ damage หรือว่ารับการแชร์ damage ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีต่างๆนะครับที่มาจากผลระเบิดบทขยี้ระเบิดเผาไหม้คือมันจะรับ damage แทนเจ้าตัวยุง UR เกือบประมาณ 60% ถึง 70% แล้วมันก็ยังมีการสะท้อน damage กลับไปได้ด้วยไม่ใช่สะท้อนสิต้องบอกว่าถ้าเกิดตัวละครของเขามันแตกมันก็จะเข้ามาระเบิด damage ใส่เรานะครับและโดนแรงมากๆด้วยนะแต่จังหวะนี้ขอลองโจมตีให้มันตายไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่านะเพราะว่าเลือดของเขามันเยอะเหลือเกินคิง UR โจมตีไปหนึ่งทีไม่มีอะไรมากมายครับผมยุงปาดมาก็ไม่มีอะไรนะสำหรับ ultimate ของเขาแล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยรู้สึกว่าไอการประกายวิบวับเนี่ยจะหายไปด้วยเพราะตอนที่มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ beta หรือเซิร์ฟเวอร์ทดสอบตัวละครของเขามันจะมีแสงประกายวิบวับรอบๆตัวนะแต่อันนี้พอมาเข้าเกมจริงแล้วเนี่ยไม่มีนะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นไอเรื่องฝูงยุงที่ได้รับหลอดเลือดแบบพิเศษมันนี่แหละคือมันได้รับมาแล้วมันจะยืนได้นานนะเนี่ยจังหวะนี้ฝูงยุงยังไม่ตายเลยนะครับตัวแม่ของเขาตายไปแล้วฝูงยุงยังอยู่ในเกมมาคิดดูเอาและขอเสริมสักนิดนึงนะครับสำหรับไอตัวเลขคูณตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเลขของฝูงยุงนะเพราะเจ้าตัวฝูงยุงอันนี้จะเป็น skill พิเศษปลุกตื่นขั้น UR ที่จะได้รับยุงมาจำนวน 10 ตัวเท่ากับ 1 ฝูง หากยุงของเราตายไปมันก็จะลดลงเรื่อยๆจนถึงศูนย์หากศูนย์ปุ๊บมันก็จะเข้าไปโจมตีฝั่งศัตรูนั่นเองแล้วก็ไอ้เจ้าตัวฝูงยุงตัวเนี้ยมันจะทำการดูดซับหรือว่าได้รับพลังได้รับเลือดมาจากพลังโจมตีของเจ้าตัวยุงระดับ UR ของเรารวมไปถึงจากที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะว่าเจ้าตัวฝูงยุงเนี่ยมันยังจะได้รับเม็ด gem สีม่วงไปด้วยหรือว่าหลอดเลือดสีม่วงไปด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็การโจมตีในการระเบิดของเขาเนี่ยมัน แรงสุดๆนะเพราะว่ามันจะระเบิดไปทั้งหมดเลยนะครับผม 80% ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีอะไรต่างๆ ที่เราได้ดูดซับมาเราจะโจมตีกลับไปทั้งหมดแต่จะว่าไปผมว่ามันก็ยืนอยู่นานเหมือนกันนะแถมฝูงยุงไอตัวเนี้ยเลือดไม่ได้ลดเลยฮะตั้งนานแล้วครับยุงยังเหลือคูณ8อยู่เลยแล้วตัวยุง UR ของเราก็ยังไม่ตายนะครับพร้อมกับปาดกลับไปก่อนอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็โดนโจมตีมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ตายนะโอ้โหมันแชร์ damage ได้เยอะจริงๆครับผมเนี่ยยังเป็นคูณ8อยู่คุณผู้ชมตอนนี้เหลือคูณ7แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าจะตายเมื่อไหร่นะครับผมเอาโจมตีมาโบะเข้าไปยังไม่ตายยังได้อยู่อีกแล้วก็เรียบร้อยครับผมรู้สึกว่าไอ้ฝูงยุงตัวนี้มันน่าจะใช้งานยากอยู่นิดนึงนะเพราะว่าเหมือนมันยืนรับตีนเฉยๆแล้วมันไม่ได้ทำการระเบิดเนื่องจากเลือดของเขามันเยอะฝูงยุงมันเยอะด้วยนะเราดูดิฮะเนี่ยจังหวะนี้คือปาดมาเหลือ9ตัวแล้วก็ปาดกลับไปครับผมไม่มีอะไรมากมายนะฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้โดน damage ด้วยฝูงยุงของเราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับผมอยู่ที่คูณ9นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะรับ damage ได้นานขนาดไหนนะจังหวะนี้โดนฟาดมา1ทีครับผมโอ้โหแรงสุดๆแล้วก็โดนหมาชิบะโจมตีมาดูดิยังเหลือคูณ9อยู่เลยอะเหลือ9ตัวคุณผู้ชมเหลืออย่างเยอะโบนี่ครับรับ damage มาแล้วคือมันรับ damage ทุกตัวนะครับผมไม่ใช่ว่ามันรับแชร์ damage แค่ตัวมันเองนะมันรับการแชร์ damage ทุกตัวภายในทีมของเรานะครับผมแต่การรับแชร์ damage ตรงนี้มันจะรับมาอยู่แค่ 60% เท่านั้นเพราะฉะนั้นการรับ damage มันก็จะดูน้อยๆไปหน่อยแต่ดู damage ดิโอ้โหดูโอ้โหดูโอ้โหมันถึกเกินดูดิครับ นี่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นตัวของเขาเป็นเลือดนะยัดเลือดเพียวๆนะครับบวกกับพลังโจมตีนิดนึงน่าจะยืนในสนามได้นานมากๆนะฝูงยุงมันยืนรับ damage อยู่คูณ8อะตอนเนี้ยพลังชีวิตฝูงยุงยังเหลือเยอะหรือว่ากลุ่มยุงยังเหลือเยอะนะโดนตีมาเรื่อยๆครับผมยังไม่ตายฮะโดนแชร์ damage ไปเรื่อยๆนะเอาเรื่องเอาเรื่องมันจะเป็นตัว damage แบบเหมือนกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับผมกึ่ง support ด้วยเพราะว่าไอ้เจ้าตัวฝูงยุงตัวเนี้ยมันแชร์ damage ทั้งทีมจากเท่าที่เราได้สังเกตเมื่อกี้นะเนี่ยโจมตีไปตั้งนานยังเหลือคูณ7อยู่เลยยุงยังไม่ตายครับผมโอ้โหผมอยากเห็นการระเบิดจริงๆว่ามันจะระเบิดแรงหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าจะได้เห็นนะเพราะว่าเราตายซะก่อนสรุปเลยนะครับในการทดสอบยุงระดับ UR นะตอนนี้นะปัจจุบันนะส่วนนี้นะครับผมยังได้แค่ในเรื่องของ Passive Skill ติดตัวรวมไปถึง Passive Skill ปลุกตื่นขั้น UR ส่วนในเรื่องของ Skill Ultimate ยังคลุมเครืออยู่เล็กน้อยนะเนื่องจากผมไปปั่นเมลสกัด UR แล้วเนี่ยมันไม่ได้ตายแบบทันทีรวมไปถึงในโหมดทดสอบมันยังไม่มีคอโลอมตะมาให้เราได้ดูด้วยนะครับผมหรือว่าให้เราทดสอบด้วยในส่วนนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์นะว่าการต่อสู้ของเขาจะเป็นเยี่ยงไรหรือไม่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครยุงระดับ UR สามารถส่ง ID มาให้ผมจัดได้นะครับเดี๋ยวจะเอาไป Review เอาไปทดสอบให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันว่าสรุปแล้วมันลบโล่อะไรได้บ้างและส่วนในเรื่องของ damage เนี่ยสำหรับ ultimate จะอยู่ที่ 3,000% อันนี้ถือว่าแรงสุดๆเฉลี่ยตัวละ 1,500% แล้วก็ passive skill ติดตัวตรงนี้ก็จะเป็นการลด damage ที่ไม่ใช่ critical นะครับผม 60% ลบล้างสถานะ stun ปกติ stun แบบพิเศษแล้วก็สถานะใบ้ได้นะส่วน passive skill ตัวขั้น UR ตรงนี้เราจะได้รับยุงมาจำนวน10ตัวและยุงทั้งหมดเราก็จะได้รับพลัง 800% จากค่าพลังโจมตีของเจ้าตัวยุงระดับ UR นะครับซึ่งจะทำการแชร์ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 80% ตอนแรกผมคิดว่า 60 นะ สงสัยในส่วนนี้ทีมงานเขาแก้ไขใหม่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่ 60%แต่อันนี้รับแชร์ damage มาเลย 80%ส่วนการ damage สวนกลับไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 80%เหมือนกันถ้าเกิดว่าฝูงยุงของเราตายไปทั้งหมดบอกได้คำเดียวเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร support damage ทีมได้ดีมากๆนะครับแล้วตัวของตัวมันเองเนี่ยยังมี damage ติดตัวมาด้วยโอ้โหอย่างแจ่มนะเพราะการแชร์ damage ของ skill UR ของเขามันแชร์ได้ทั้งทีมนะครับผมโอ้โห 80% นะคุณผู้ชมแถมยุงแต่ละตัวมันแยกเลือดกันด้วยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ายุงแต่ละตัวกว่าจะตายเนี่ยโคตรนานนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผมมีตัวละครของเขามาเล่นหรือว่ามาทดสอบมา Review เดี๋ยวจะจัดให้อีกทีนึงแบบแจ่มๆในส่วนนี้ก็เอาแบบคร่าวๆไปก่อนแต่ผมว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ก็น่าจะชัดเจนเยอะอยู่นะยกเว้นเรื่อง ultimate ของเขาอย่างเดียวครับผมที่ยังไม่มีการลบโล่ให้เห็นยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน